สวัสดีครับ ในบทที่ผ่านมาเราบังคับควบคุม บูมนะครับแล้วก็ bucket ให้อยู่บนเส้นตรงนะครับส่วน สถานการณ์จำลองต่อไปในโปรแกรมเสมือนจริงนะครับตอนนี้เนี่ย จากเส้นตรงเราจะมาบังคับบนเส้นโค้งกันบ้าง ความยากของการ บังคับให้อยู่บนเส้นโค้งก็คือ เราต้อง ใช้บูมนะครับในการขึ้นลง แล้วก็ใช้ในการสวิงจากซ้ายไปขวาด้วยนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยในบทที่ผ่านมา เราแค่ ยืดเข้ามานะครับดึงตัว stick เข้ามาพร้อมกับบูมให้อยู่บนเส้นตรงนะครับส่วนบทนี้ถ้าเป็น ในด้านของเส้นโค้งนะครับเราต้องสวิง ตัวเครื่องของเราด้วยนะครับว่าให้ไปตามเส้นโค้ง มาดูแบบฝึกหัดลักษณะเดียวกันกับ แบบฝึกหัดที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเส้นตรงเป็นเส้นโค้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ลองดูนะครับพยายามเลี้ยงตัว bucket ไว้ให้อยู่บนเส้นนะครับยกขึ้นมานะครับบนเส้น ให้อยู่บนเส้นโค้งไว้นะครับบนเส้นโค้ง pointer ที่เป็นบนเส้นก็ขอให้เป็นสีเขียวโดยตลอดแนวนะครับเพื่อที่จะได้การประมวลผลออกมาได้คะแนนค่อนข้างจะเยอะนะครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆตามแนวเส้นโค้งนะครับตามแนวเส้นโค้ง จนมาถึงจุดสิ้นสุดที่เป็นในแถบสีน้ำเงินก็คลิกด้านซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ก็จะมีหน้าจอประมวลผลขึ้นมา ในการฝึกหัดลักษณะนี้กับการปฏิบัติจริงนะครับเราจะ เคลื่อนย้ายวัตถุจากจุด A ไปจุด B เช่นเราตัก ดินนะครับจากจุด A เพื่อที่จะเอาไป เทที่จุด B ใช้ทักษะนี้ ทั้งหมดเลยนะครับเรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่ม ยกมุมขึ้นนะครับยกมุมขึ้นแล้วก็สวิงนะครับสวิงตามเส้นโค้งสวิงไปเรื่อยๆนะครับสวิงไปเรื่อยๆช้าๆนะครับพยายามสังเกต pointer ด้วยบนเส้นให้เป็นสีเขียวโดยตลอดแนวนะครับ โอเคนะครับมาเรื่อยๆครับบูมลงครับ บูมลงไป pointer เป็นสีเขียวนะครับ pointer เป็นสีเขียวลงไปครับ โอเคถึงแถบสีน้ำเงินก็อยู่ให้ตัวโปรแกรมประมวลผลครับ สิ่งสำคัญในการ ทดสอบหรือในการฝึกหัดทักษะ คำสั่งแล้วก็ การควบคุมสติ๊ก ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับต้องสัมพันธ์กันนะครับในการสั่งงาน ข้างขวาหรือข้างซ้าย ต้องแม่นยำนะครับว่าเราจะสวิงไปด้านไหนเราจะเก็บมุมยังไงนะครับเลี้ยงให้มันอยู่ในแนวระนาบได้ไงเอาอีกสักหนึ่งแบบฝึกหัดนะครับ โอเคเริ่มนะครับยกมุมขึ้นครับสวิงครับสวิง คราวนี้ต้องใช้ทักษะ มือทั้งสองข้างช่วยประกอบนะครับทั้งซ้ายและขวา เพราะสวิงอยู่ด้านซ้ายนะครับส่วนบูมอยู่ด้านขวา นะครับคราวนี้เอาบูมลงนะครับสวิงไปเรื่อยๆบูมลงไปครับผม โอเคหยุด อย่างที่กล่าวมาโดยข้างต้นนะครับว่าการฝึกบ่อยๆจะทำให้เกิดทักษะได้เร็วขึ้นการปฏิบัติงานจะรวดเร็วนะครับและถูกต้องแม่นยำ ขอให้ทุกคนกลับไปฝึกฝนนะครับแล้วก็ ทบทวน ฝึกทักษะให้บ่อยๆจะได้เกิดความชำนาญนะครับเกิดทักษะในตัวเองได้ มากขึ้นและมีประโยชน์ ต่อการปฏิบัติงาน ในครั้งต่อไปนะครับบทนี้ก็ จะมี วิธีการในการ ทำแบบฝึกหัดเพียงแค่นี้ครับ ครับ